สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ กับสบายสไตล์แหม่ม ทุกคนวันนี้แหม่มพาทุกคนมากินบะหมี่น้ำกุ้งค่ะ นี่ นี่คือบะหมี่กุ้ง วันนี้แหม่มสั่งมาเป็นบะหมี่กุ้งแห้งนะคะ ทุกคน วันนี้มาทำธุระข้างนอกค่ะ ก็เลยมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมี่น้ำกุ้งทุกคน เป็นร้านที่อร่อย แล้วก็เป็นร้านขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะทุกคน นี่ อร่อยมาก นี่ แล้วนี่ก็คือน้ำซุปมันกุ้งทุกคน นี่ เป็นน้ำซุปที่ต้มมาจากหัวกุ้ง อร่อยมาก อ่ะ นี่จ้ะ อร่อยไหมจ๊ะคุณหลวง
อร่อยมาก
สุดยอด นี่
มาก
สุดยอดเลย อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ใคร ใครที่มาเที่ยวภูเก็ต มาแวะชิม มาลองชิมได้ทุกคนเนี่ย
เนี่ยครับ
เห็นไหม สุดยอด
รสเด็ดที่ตรงเนี้ย
นี่รสเด็ดอยู่ที่น้ำซุป อร่อยจริงๆ อันนี้คือการันตี นี่ค่ะทุกคน วันนี้แหม่มกับคุณหลวงสั่งมาเป็นเส้นหมี่ เส้นบะหมี่ แต่เป็นเส้นบะหมี่แบบเส้นเล็กนะคะ นี่มันจะมีเส้นบะหมี่แบบเส้นใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้แหม่มสั่งมาเป็นเส้นเล็กๆ ของแหม่มเป็นบะหมี่นะ บะหมี่กุ้งแห้งนะคะทุกคน ของคุณหลวงก็สั่งมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของคุณหลวงเป็นพิเศษชามใหญ่ ใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวแหม่มจะให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือเมนูน้ำค่ะ มีน้ำหญ้าหวาน มีน้ำตะไคร้สด นี่ ทุกคนนี่ ตัวนี้คือน้ำอ้อยต้ม เป็นน้ำอ้อยต้ม เป็นน้ำอ้อยดำนี่ ตัวนี้จะแก้ร้อนใน ค่ะ น้ำหญ้าหวานก็มีค่ะทุกคน นี่ เสาวรส นี่ นะคะทุกคน นี่แหม่มปรุงเครื่องเสร็จแล้วจ้ะ จะมีแสงไฟ
ต้องถามว่าอันไหนไม่กรอบนะ ต้องถามว่าอันไหนไม่กรอบ เอออันไหนไม่กรอบ
กุ้ง นี่ค่ะ อืม ที่เด็ดจริงๆคือน้ำซุป ยกซดเลยค่ะ กินน้ำซุปให้อร่อยต้องยกซดทุกคนที่นี่ ที่ภูเก็ตนี่เขาทานกันแบบนี้นะคะทุกคนไม่ดราม่านะว่าทำไมไม่ใช้ช้อน น้ำซุปอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนี่น้ำซุป คุณหลวงขอน้ำซุป เพิ่มน้ำซุปมาสองถ้วยแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้สั่งเพิ่มมาถ้วยหนึ่ง นี่ น้ำซุปถ้วยที่สองของคุณหลวง อร่อยยกซดเลย อืม ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอ่าวเกตั้งอยู่ที่บึงโขงนะคะทุกคนติดกับหน้าถนนเลยค่ะ กุ้ง อืม เขาก็จะมีหมูให้ มีกุ้ง แล้วก็จะมีเกี๊ยวค่ะ อืม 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 ทุกคน
เรื่องมูนี่
นี่จ้ะของคุณหลวงหมดถ้วยเลย นี่น้ำซุปถ้วยที่สองของคุณหลวง ส่วนนี้น้ำซุปของแหม่มเกลี้ยง แล้วอันนี้ เหลือแต่ผักจ้ะ เพราะว่า ผักมันติดฟัน ก็เลยไม่กินทุกคน นี่ นี่ของพี่เพิ่งสั่งมา ร้อนๆเลยเห็นไหมนี่
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงๆทุกคนร้านนี้อร่อยมาก การันตี คุณหลวงยกนิ้วเลย
เกล็ดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ
นี่
ผมว่าจะซื้อข้าวไหมมึง เพราะว่าโรตัสกับข้าวยี่ห้อนี้อร่อยมากนิ่มมาก
ถูกด้วยเนาะ
ถูกด้วยน้อยน้อย น้อยสามน้อย
นี่ก็จะมีพวกขนมนะคะ มีขนม ขนม เนี่ยค่ะ มีน้ำกุ้งอ่าวเก นี่ค่ะ นี่ก็จะมีน้ำพริก มีน้ำพริกด้วยนะทุกคน เป็นของฝาก ทุกคน นี่ชื่อร้านหมี่น้ำกุ้งอ่าวเก นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใครที่แวะมาภูเก็ตทุกคนอย่าลืมมานะคะ ถ้าใคร อยากมาลองชิมนี่ค่ะ รับรองว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ มันจะอยู่เส้นระหว่าง ตรงนี้เขาเรียกว่าพูนผลค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ นี่ ติดกับ พูนผลไนท์พลาซ่าข้างในค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ป้ายเหลืองๆข้างในจะเป็นพูนผล แล้วก็ขับตรงมา นิดเดียวเองก็จะถึงร้านเลยค่ะ นี่ หรืออยู่ตรงข้าม พูนผล เนี่ยค่ะ หรืออยู่ตรง หรืออยู่ตรงข้ามพูนผลซอยสามทุกคนเนี่ยค่ะ นี่ เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แหม่มต้องลาไปก่อนละค่ะเพราะว่าตอนนี้ทานอิ่มได้แล้วเดี๋ยวรอพี่รอพี่คนเมื่อกี้พี่หยงเพิ่งมาทานเมื่อกี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะไปทำธุระต่อสำหรับคลิปนี้แหม่มต้องลาไปก่อนวันนี้ก็มา เนี่ยค่ะพาทุกคนมากินบะหมี่ร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะทุกคนอร่อยมากแล้วก็น้ำซุปนี่ยกนิ้วให้จริงๆเลยร้านหมี่ปรุงอ่าร้านหมี่น้ำอ่าหมี่น้ำกุ้งอ่าวเกทุกคนอร่อยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหม่มด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าแหม่มจะพาไปไหนไปทำอะไร ไปกินอะไรไปชมไปเที่ยวที่ไหน จะได้ติดตามกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย